เข้มสุดของเขานะคะ ศูนย์สี่ มันประมาณนี้ทุกคน เนี่ยมันจะสว่างกว่าสีผิวจริงนิดนึงเห็นปะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Listen Jin นะคะ ก็คลิปนี้เสียงจะแบบออกแหบหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าไอป่วยไม่หายเลย แบบมันไออย่างเดียวอะทุกคนแต่มันมันตัวร้อนอะงงมาก วันนี้นะคะจะรีวิวตัวนี้เลยนะคะทุกคน SKINTIFIC นะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็น คุชชั่นนะคะของแบรนด์ SKINTIFIC เนาะก็เป็นเบอร์ ศูนย์สี่ นะคะ Warm Beige นี่ ให้ดูเบอร์ก่อนเลย ก็คือแบบเป็นเบอร์เข้มของเขาเลยนะคะก็ตัวนี้นะคะไปซื้อมาจากตอตอนะทุกคน สามร้อยเจ็ดสิบ บาทตัวนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ราคาจริงจำไม่ได้ แต่ว่าตอนนั้นคือกดให้ได้ส่วนลดอย่างเดียว <laughs> ก็ได้มาในราคา สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ อของเขาเนี่ยเหมือนจะมีหลายเฉดมากเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นแบบขาวออกโทนขาวไปด้วย ก็จะเป็นแบบว่า ศูนย์หนึ่ง เอ็น อะไรเงี้ย อันนั้นก็จะแบบโทนขาว แต่ว่าใครที่แบบชอบแบบติดเหลืองอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบว่า ศูนย์หนึ่ง Warm คือ ศูนย์หนึ่ง แบบ W อะไรอย่างงี้คือคือเบอร์เข้มสุดของเขานะคะ ศูนย์สี่ W จะบอกว่าพอมาลงผิวหน้าจริงอะมันก็รู้สึกว่าเออมันก็เข้ากับผิวหน้าได้โอเคนะคะ มันจะปรับผิวหน้าให้สว่างขึ้นเนาะ เพราะว่า พอลงไปปุ๊บอะมันจะขาวกว่าผิวหน้าเราอะนิดเดียวนะคะทุกคน แต่ว่าไม่ไม่ได้เทานะ ก็คือแบบ มันปรับผิวให้ดูแบบเออโอเคขึ้น เออให้ดูแบบสว่างขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะติดขาวนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าใครที่ผิวเข้มผิวแบบประมาณจินอะไรเงี้ย คือไม่ต้องกลัวนะทุกคน มันสามารถใช้ได้นะคะ ลืมบอกชื่อเต็มของน้องเขา ตัวนี้ชื่อว่า SKINTIFIC Perfect Style Velvet Matte นะคะ คุชชั่นใดๆคือไม่ได้ทำคลิปนานมาก เออแบบรีวิวหลังไปนานนะเป็นหลังอะไรก็ไม่รู้นะคะ อ่ะเรามาดูข้างในกันดีกว่านะคะทุกคน ก็ มันจะสกปรกนิดนึงนะ เพราะว่าใช้มาหลายหลายครั้งแล้วนะคะ เปิดมาก็จะเป็นกระจกแบบนี้อ๋อกระจกก็ยัง ฟ้า อ่ะเปิดมาก็จะเป็นกระจกอ่ะ <laughs> เปิดมาก็จะเป็นกระจกแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีอ่าพับ คุชชั่นมาให้หนึ่งอันแบบนี้ จะบอกว่าพับ คุชชั่นนะทุกคนมันมันแบบมันหลวมสำหรับจินอะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันเขาใช้กันยังไงเนาะ ครั้งแรกป้าใช้ คุชชั่นอะไรเงี้ย ก็เนี่ยมันหลวมก็เลยแบบว่าชอบใส่สามอัน <laughs> อย่างนี้เลยทุกคน บางทีก็สองอันสองอันมันจะหลวมไง เออเราก็ลดสามอันเลยแบบเลิศๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางพับแบบนี้นะทุกคน จากนั้นเราเปิดมาก็จะเป็น คุชชั่นแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะแบบเป็นที่ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่แบบว่าเราแตะแตะเสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็มาแบบ เนี่ยละเลงคุชชั่นตรงนี้ก่อน เพื่อความหน้าแล้วก็ตบๆที่หน้าอย่างนี้นะคะ เออ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ศูนย์สี่ อยากเห็นใช่ไหมว่ามันสีประมาณไหน ก็จะปะที่หน้าให้ดู เนี่ยเขาก็ พอจุชขึ้นมาปุ๊บ นี่ สีมันประมาณนี้ทุกคน เนี่ยมันจะสว่างกว่าสีผิวจริงนิดนึงเห็นปะ เออ อาจจะเห็นไม่ชัด นี่ มันจะออกติดเหลืองนะคะ แล้วก็ สีมันก็จะเป็นประมาณนี้เลย อ่ะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันสามารถปิด รอยต่างๆได้ดีมากและเนื้อแมทเหมาะกับคนผิวผสมผิวมัน ซึ่งมันจะมีตัวก่อนหน้าเนี้ยทุกคนจะจำไม่ผิดจะเป็นสีชมพูอันนั้นนะก็คือแบบผิวปกติมันก็ใช้ได้ มันจะให้ผิวฉ่ำวาว แต่ตัวเนี้ยมันจะออกเป็นเนื้อแมทเลยนะคะ คนที่ผิวมันผิวผสมเขาบอกงี้ เออ สามารถที่แบบว่ามันต้องชอบแน่ๆ คือต้องชอบเลิศอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ติดทนยาวนานด้วยนะคะ ก็เลยซื้อมาทดลองใช้เพราะว่าหน้ามันมาก แล้วก็คือใคร ตัวไหนที่บอกเครมมันนี่ก็ <laughs> ไม่เคยใช้ได้แต่กันก็มันอยู่ดี แล้วมันจะมีตัวเติมด้วยนะทุกคน ก็คือแบบไม่ต้องใช้ตลับอะไม่ต้องซื้อแบบตลับใหม่ ซื้อแค่แบบตัวเนี้ย ก็ดีนะ ก็เลิศอยู่นะคะ เนื้อคุชชั่นจะเป็นประมาณนี้เนาะ เมาท์มอยอะไรก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยวเรามาลงที่หน้ากันดีกว่านะคะ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแปะตรงนี้นิดนึง อ่ะ มาเริ่มใกล้ๆดู ดูเมื่อกี้รอยตรงนี้เห็นไหมมันเบลอไปละ ปึ๊บ นี่คือผิวหน้าที่ได้ค่ะทุกคน ลองได้อีกหน่อย โอ้ย นี่ค่ะทุกคนผิวหน้าที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เห็นความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจน <laughs> ก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ข้างนี้ที่ลงคุชชั่นไปแล้ว ส่วนข้างนี้ก็ผิวปกติธรรมดานะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ความเนียนขึ้นไปอีกนะคะทุกคน ดูดิ แล้วมันอะกลบรอยดำเห็นปะ แต่ว่ารอยสิวอะแบบที่มันนูนๆอะมันก็แบบไม่ใช่เออพลาสเตอร์อะไรเด้อ มันจะได้แบบว่ากลบรอยนูนเนาะ มันก็ยังเห็นรอยนูนของสิว แต่ว่าในส่วนของรอยดำตรงเนี้ยที่มีอะเออ ก็คือแบบ เบลอไปเลยนะคะ รู้สึกแบบหน้าเนียนขึ้นดูดิ ถ้าถ้าในกล้องอะอาจจะดูแบบว่าเออมันแตกต่างกันมากเลยเนาะ แต่จริงๆอะก็คือแบบไม่แตกต่างกับผิวไปสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูอีกทีนึงเนาะ เออ เพราะว่าประกอบการตัดสินใจมันราคาค่อนข้างที่จะแบบหลายร้อยอยู่นะคะใครที่ตัดสินใจซื้อมันก็ต้องแบบละเอียดนิดนึงเนาะอันนี้ก็คือประมาณได้ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็เนื้อ matte นะทุกคนนี่ ก็คือแบบใดๆไม่เคยใช้ที่มัน matte ขนาดนี้มาก่อนนะคะแต่ว่าก็คือ ก็โอเคชอบเลยเพราะว่าเป็นคนหน้ามันมากๆมากๆมากๆจริงๆนะคะอ่ะ ก็เปรียบเทียบสีผิวได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะลงทั้งสองข้างเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันวันนี้ว่าจะยังไงอะไรยังไงเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวลงอีกข้างนึงก่อนแป๊บนึง
A few moments later.
เอาทุกคนผิวหน้าก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะในกล้องคือแบบขาวเวอร์มาก <laughs> แบบแดดแตกต่างกันเลย <laughs> ก็จะได้ผิวประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการลงคุชชั่นตัวนี้เนาะอ่ะนี่ สองขาเป็นไงเนียนเนาะเนียนมากทุกคนจะบอกว่าเนียนมากนะคะแล้วก็รอยดำตรงเนี้ยที่ทุกคนเห็นตอนแรกอะเห็นไหมมันก็กลบไปได้แบบเยอะมากเลยนะคะนี่ทาคุชชั่นมาเลอะปากละ <laughs> นี่นะคะก็คือผิวที่ได้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาทดสอบนะคะน้องคุชชั่น SKINTIFIC ตัวนี้กันนะคะว่าความคุมมันนะคะการติดทนใดๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะกลับมาเจอกันอีกทีตอนสรุปผลท้ายคลิปนะคะไปค่ะ อันนี้คือผิวหน้าที่ได้นะคะจากการแต่งหน้าเนาะ ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ ถือว่าน้องคนนี้เนี่ยแต่งหน้าสวยอยู่นะเป็นแบบว่าคุชชั่นที่ ส่งเครื่องสำอางมากอะไรมากนะคะก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะทุกคนก็คือแต่งหน้าอยู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวไปทำกิจกรรมข้างนอกแบบนิดๆหน่อยๆนะคะไปเพื่อนพี่หาหมอด้วยอะไรด้วยก็คือใช้ในการนี้เป็นการทดสอบคุชชั่นตัวนี้ไปเลยละกันผิวก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะมันเงยไปปะกล้องอะหรือว่าไง ตัวนี้นะคะเป็นคุชชั่นเนื้อ matte ที่แบบ matte จริงไรจริงนะคะทุกคนคนที่ผิวแห้งต้องไม่ชอบตัวนี้แน่ๆเออ ผิวหน้าหลังจากผ่านไป หก ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ยังรู้สึกว่ารองพื้น เอ้ยไม่ใช่ รู้สึกว่าคุชชั่นตัวนี้เนี่ยยังติดผิวดีอยู่เลยนะคะ จะมีหลุดออกไปบ้างนะคะ บริเวณจมูกที่มีความมันมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาซับความมันกันนะคะ ทุกคนว่าจะประมาณไหนเนาะโอเคค่ะ หลังจากซับความมันแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ หนึ่งแผ่นแต่ไม่เต็มนะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถคุมมันได้ดีอยู่นะคะ เพราะว่าปกติแล้วว่าจินน่ะจะใช้ประมาณแผ่นแผ่นครึ่งอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคยังพอรับได้นะคะ ในส่วนของการสรุปผลนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันเลยดีกว่านะคะ สรุปผลกับการรีวิวนะคะ คุชชั่น SKINTIFIC ตัวตลับฟ้านี้นะคะ ทุกคนว่าเป็นยังไงเนาะ ก็สำหรับเนื้อคุชชั่นนะคะ ตัวนี้มีความบางเบาเนาะ ก็เกลี่ยง่ายนะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะไม่หนักหน้าด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็สีของคุชชั่นนะคะ เบอร์ ศูนย์สี่ ดับเบิลยู เนี่ย คนผิวแทนสามารถใช้ได้นะคะ ผิวแทนแบบจิน สีผิวแบบประมาณจินอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของกลิ่นนะคะ ตัวนี้จินไม่ได้กลิ่นนะคะ ทุกคน เพราะว่าจมูกไม่ดี นี่เป็นเวลา หก ชั่วโมงกับการทดสอบมาแล้วน้องยังติดหน้า จะมีหลุดบ้างก็ประมาณจมูกนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าผากที่มีความมัน ในส่วนของการคุมความมันนะคะ ก็ใช้กระดาษซับหน้ามันเนี่ยไปหนึ่งแผ่นนะคะ ทุกคนก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วอะบางทีจินอะแผ่นแผ่นครึ่งสองแผ่น เออ ก็คือหน้ามันมากเนี้ยมันเหมาะกับคนที่ผิวผิวผสมเอ่อผิวมันผิวผสมอะไรเงี้ยนะคะ คนที่ผิวแห้งอะไม่น่าจะชอบตัวนี้ แต่ว่าสามารถไปซื้ออีกตัวหนึ่งได้ที่มันเป็นตลับทองทองตลับชมพูอะเออนะคะ ดูหน้าใกล้ๆได้เลยทุกคน คือแบบ เนี่ย อาจจะแบบเห็นริ้วรอย เพิ่มขึ้นนิดนึง นะคะ แต่ว่าก็คือยังมีความแบบติดหน้าอยู่ ใช้กระดาษทิชชู่ซับหน้าทุกคนมันจะมีความติดกระดาษทิชชู่มาบ้างนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวคุชชั่น SKINTIFIC ตลับฟ้านะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็มาดูกันคลิปหน้าค่ะว่าจินจะรีวิวอะไรนะคะ บ๊ายบาย